สุดท้ายเขาจะเลือกคุณไหมให้ไพ่เล่าเรื่อง ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าบุฟเฟ่จัดเต็มตอนนี้เขากำลังเลือกเหมือนคนอยู่หน้าลายบุฟเฟ่มีตัวเลือกมากมายและเขายังไม่แน่ใจว่าอยากทานอะไร เขาอาจกำลังชั่งใจระหว่างคุณและทางเลือกอื่นๆในชีวิต ใบที่สองขึ้นมาว่าเดินทางเขาต้องเดินทางต้องออกไปค้นหาคำตอบ หรือบางที เขากำลังห่างจากคุณเพื่อทบทวนหัวใจตัวเองความรักครั้งนี้อาจต้องใช้เวลาอาจต้องให้เขาไปค้นหาคำตอบก่อนกลับมา ใบที่สามขึ้นว่านักสืบ เขากำลังสังเกตคุณแอบดูว่าคุณอยู่ตรงนี้ไหมหรือ คุณจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า เขา ยังไม่ตัดสินใจเด็ดขาดแต่เขากำลังจับตามองคุณอยู่ สุดท้ายคุณคิดว่าเขาจะเลือกคุณหรือไม่คอมเมนต์บอกอาจารย์ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด